Song Sam. Ya Mu. Oh no. Orang orang. Tanpa ini, eh Mu Hongcong. Song Sam. Eh ya Mu. Nampak Iseng betul. Kekalah, Isi, nampak tu pencong. Kini terlalu terbiar. Eh, kawan, eh tadik tu, lah no. อืมกูก็ได้ยินเขาว่าอยู่ก็สู้กับไปเบิังเราเด้คนให้บ้านเดียวกันไปหาต้งอกกำลังใจกันเด้ตองทำเหยืหมูนับเตะไอซีมันโอเคมัน่ะไอซีโบเป็นฟูเป็นคนเนี้ยก็กินเรากินแต่เราแต่เดียวเออกระบาเนี่ยก็ดโจนแล้วเนาะเออกูก็ได้ยินเขาว่าอยู่ก็สู้กับไปเบิังเราเด้ใหนคนให้บ้านเดียวกันไปอัน โโโออ้้เฮียมูว้าวเฮียไม่ได้พังแกนะไอซีโบเป็นผู้เป็นคนเนี่ยกินแต่เราแต่เบียเออตระวาเนี่ยตัดที่ต้นแล้วเนาะเออกระยิ้งสบาอยู่ก็เออสุกอ่ะไปเบิ่งเราเด้คนในบ้านเดียวกันใช่ไหมกำลังอุ๊บกำลังเจ้าเราเด้อตระวาเนี่ยไปไปแกวันไปนั่นะ เขาหังต no so ุบหังตีแล้วก็ไล่มันหนีก็ฮ่หน่อ้าวแผนึ่งนัั่แหละอ้าวแผ่นึงเราไล่หายเราบอะก็สาเขียวนอีแสงนะได้ยินข่าวว่าเขาแก้ันไปน้ำนั่หังตุบังตีกแล้วก็ไล่มันหนีเห่อ้าวซูบฮัว กะได้นีมามันยังก็งกสองสามเฮียบอลอีแซงนะเลยยินข่าววา่าเขาแกมันไปนำก็ได้เขาตบเขาตีเขาก็ได้ไล่มันหนีก็เฮ้ hey. เอาซูบก็หูเมือ้อหูวานหนีมันหนีมาบานบานโอ้ยว่าไ้หรอกสามเฮียมีมอีแซงนะก็ได้ยินข่าวว่าเขาแกมันไปนำก็ได้แบบหั่งตบทางตีมันแล้วก็ไล่มันหนีก็

เอานอกพักผ่อนกินน้ำก่อนแน่จะนอยก็อนพอกินข้าวสวยแล้วแล้วก็รสพันยากเลยวัยเบาเลยแบบนอ่น่าได้บาหนะ่อยเอาเนาะเอาไว้เนาะโอ้ล oh. ูกตอนนี้แมย่ยังไม่มีเงินเพียเดี๋ยวแม่ไปหา,าห้างแล้วตะนแรกเราแม่์ที่เติมให้เด้อเติมได้เบาป้าน้องกับผู้งามสัมเนีย คือว่ามาตักแดดตักลมนันี้มาทึกขี้ฟุ้นนันี่โอยักไปยืนอายว่าเป็นแฟนไอบ้าไอจีครับดูแลเบิงง่างให้ดีบอกให้ทึกแดดทึกลมอกให้ทึกขี้ต้มมดบรได้ให้ไต่ให้บรได้ให้ต้อมเลยแหละกระจังสีแล้วบ้านนอกวันหน้าเฮามันก็ไเป็นงามเพื่อนในเมืองแล้วอืมไอเข้าใจเราเป็นเจ้าน้องพร้อมที่จะไปยืนอามไอบ่าอาจจะให้น้องสุขสบายที่สุดอาจจะให้น้องเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ว่าสบาย ไปยืนจำหายเราน้องอยากได้ยังอาจิซื้อให้หมดทุกอย่างเพราะว่าข้อแต่ว่าน้องพร้อมไปจำหน่ายเมนไอจิมาตัวน้องซื้อก็โอ้ไอผูนยัยหรอไอโบตัวไอว่าคามจริงเพราะว่าอยู่เงืนอนไอกาบริษัทไอกับโบมีคนที่ว่าจะดูแลแค่ไอขณะน้องไปอาจิพิจารณาเป็นพิเศษน้องอยากได้ยังตองกันสิ่งใดอาจิซื้อให้ เอาข้อเตะน้องว่าเดือนดาวอาจจะเอามาให้น้องให้ได้แล้วแหละถ้าวันน้องพร้อมที่จะไปกัาไอ้โอ้โหน้องพอใจที่ไปมาไอ้สันไอ้ข้อบเบื้อน,น้องเลยบอกอมืแกอแหลกไอ้ทหลังแจาบไอ้ไปียกมาทีโทรห้าโอเคเรา,าไ,ไม่แรลกไอ้โทรห้าเด้อทไปได้ หนึง่งสองไปเ,เป็อย่างไรเมือ่อวานกไปนไห,นไหน้านทำไมป๋อจะสิบเอ็ายก็ไปก็ไปก็มีทางไปก็ไปแล้วอ้า,อา,เอเาวเจนะ้าคือว่าเบยมันอ้าวเขาเขาจบคนนี้จาไปวานนะก็จะเดนทางทีจะไปแล้ว อ้าวน้องรถเป็นหยังน้ํามันหมด oh,